ครับขณะนี้เรากำลังจะไปเอาไก่ ไปเลยไปเลย ไปขโมยไก่บ้านสอทอครับ ไปไก่ ได้แบตมาผม
หนาว นี่มันบ่มีแบบนี้
ใครยกให้เตรียมการมาดี
มาไม่เบียร์
มาเพีย
ไปจับเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ตอนนี้เราให้ทางปลัดแกจับให้ครับ
มันนอนอยู่ไส มาเอาหมูอยู่นี่
ไม่รู้ว่าไก่อยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้ให้ปลัด ช่วยดูให้ครับ ต้นไม้ ปักแล้วมันก็เป็นหมอใส่หมอก็
แม่นน้ำมันกินหลายคน ไปสั่งน้ำหมกโลก
ไปไป
มันหน่อยบ่มันหน่อยกินจะคน
เนี่ยมันห้องกำข้อไว้ โลแปดสิบเนาะ ครับ
ว่าว่าถ้ามัน
คุบตัวหนึ่งเด็ดตัวหนึ่งมันเถอะ
ถ้ามันหลายตัวมันสิตื่นไปไงนะ
ขาไปเลยเดี๋ยวบ่
ขาไปโลด นี่
มันมันสิพ่อกินสัวล่ะคือไปจับอีก
พ่ออยู่แล้วครับสองสามคนหนึ่ง บ่หลาย ยากอีก เหยียบหัวหน่อยเลย จอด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  ถือมาถือมา ถือมาเร็ว จักโล
โลหนึ่งพอดี
ใส่ร้อนมาเอาเงิน
โลหนึ่งพอดีเลย
โลแปดสิบพนนะ โลเดียว ไก่ตัวหน่อย
เรียกมาเบิ่งได้เดี๋ยว
บ่บ่บ่เดี๋ยวเสียแล้ว
ยังล่ะ
เดี๋ยวเสียแล้ว
ประมาณโลแปดขีดนี่แหละแต่ว่าหักหักคาตาทางออกแปดขีด
บ่บ่
เอาไก่มาแล้ว ไปแล้วครับตอนนี้เขาได้ไก่แล้ว แผนการต่อไปเขาติดต้มครับ ลักไก่สอท่อเนาะ
ยิบยิบ ยิบจ้า
มาแล้วครับพร้อมเครื่องพร้อม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ปิดแก๊สกัน นี่นะครับ เราได้ไก่มาลกขนครับนี่ มาครับบัดนี้คือการล่น ล่นออกขนออกครับ เป็นจังไหนเนี่ยครับเคฟไก่ตัวนี้อ้วนบ่ ตัวละร้อย
ยี่สิบ
<laughs> สื่อโคกเลยเบียร์มึง เริ่มโคกเออ ขั้นตอนนี้ต้องใส่ความพยายามสูงนะครับ
ที่ไม่ผมมาดิ
เพราะว่ามันห่อน <laughs> คือ คนเรียนจบแค่ปริญญานี่บ่สามารถสิล่นไก่ได้ขนาดนี้เลยครับ อันนี้ต้องจบระดับด็อกเตอร์ครับ
ต้องจบป สี่อย่างเดียวครับ
<laughs> นี่การล่นไก่ต้องอย่างสี่ครับ เจียวเจียวเจียว
มันปิวลง ใส่พริกนี่เลย พริกเนี่ย ก็จวด หนาวเหรอไม่วะว่าแท้มึง
นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับตำตำเครื่องครับตำเครื่อง นั่นแหละถุงเกียร์ ใส่เกียร์เลยครับ ใส่แบบโหดๆ พอดีแล้ว เอาไปครับพี่น้อง เฮ้ย ต้มไก่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ว่าสุกแล้วล่ะนี่ ตักมาไก่ นี่ครับต้มไก่สูตรบ้านนอก บ้านบ้าน ใส่ผักเลยได้เบียร์ ใส่ผักเลยดิ
เลยเลย
พ่อเหรอดิ
เออใส่ผงเลย นะ ผงเลยผักสิไปพ่อผงพ่อผง
อืม
เปล่าเนี่ย
โอเคครับ เข่าเนื้อเข่าผงปิดแก๊สเลยบัดนี้ พอดีนัวพอดี
Okay. Yeah.
นี่ยกไป